มาค่ะ วันนี้มาเช็ควัด คาปาซิเตอร์เสื่อม คาปาซิเตอร์เสีย คาปาซิเตอร์ดี วัดยังไงมันขึ้นแบบไหนดูช้าๆ ชัดๆเลยค่ะ ตัวสีขาวนี่คือเสื่อมเสียระเบิดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ดูด้านในว่าเขาระเบิดแตกปุ๊ยังไงนะคะ ตัวสีดำใช้ได้แต่เสื่อมนะคะ วัดขึ้น แต่ไม่สามารถใช้งานได้เพราะอะไร เดี๋ยวช่างทองอธิบายแบบละเอียดเลยค่ะ คลิปนี้ดูแล้วแชร์คลิปได้เลย
ตัวนี้เดี๋ยวจะวัดให้ดูแล้วนะครับ ตัวนี้ขึ้นนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ แต่ว่าถ้าเข้าโหลดหนักๆอาจมีปัญหาพามอเตอร์ไหม้ได้นะครับ แต่ตัวนี้เสียวัดไม่ขึ้นแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะรันมอเตอร์ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างข้างในกันเลย
เดี๋ยวขอขอวัดตัวนี้อีกชัดๆได้ไหมคะ ตัวที่ใช้ได้ค่ะ ช่างทองวัดช้าๆอ่าวัดแบบนี้นะ
ตัวนี้ใช้ได้นะครับ แต่ว่าเสื่อมนะ อ่า มันเสื่อมยังไง เดี๋ยวจะให้ให้ดูนะครับ
พอสลับมันขึ้นแล้วมันดีดลงนี่คือใช้ได้นะคะ ใช้ได้ ถ้าใครที่วัดแล้วเป็นแบบนี้ใช้ได้นะคะ ตัวนี้เงียบปิดเลยนะคะ
โอเคเรามาดูตัวที่เสื่อมกันนะครับ
โอเค ตัวนี้ที่วัดแล้วมันขึ้นเนาะ ที่วัดแล้วมันบอกว่ามันใช้ได้นะคะ แต่ว่ามันเสื่อม
นี่นะครับ ตัวที่เสื่อมนะ
เห็นไหมคะเขารอการระเบิดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวมาดูว่ามันระเบิด ถ้าระเบิดมันจะเป็นยังไงนะ ตัวนี้นะ คือมันมันเริ่มไหล
อ่า
เริ่มแตกแล้ว มันร้อนจัดแล้วมันก็เสื่อมแล้วค่ะ ตัวนี้ใช้งานไม่ได้นะคะ ต้องเปลี่ยน โอเค ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือเงียบปิดเลย เพราะระเบิดแตกปุ๊แล้วเรียบร้อยนะคะ แตกฟู่ออกมาแล้วนะคะ มีกลิ่นไหม้ด้วยนะคะเห็นไหมคะ
นี่นะครับ
นี่ค่ะ นี่นะ ตัวนี้วัดไม่ขึ้นเงียบปิดเลยนะคะ เนาะ อุปกรณ์พวกนี้มันจะเสื่อมให้เราเห็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ไม่สามารถมองตาเปล่า อ่ะ ช่างทองลองเก็บเข้าไปค่ะ เก็บเข้าไป เราไม่สามารถรู้เลยนะคะ ว่ามันเสียแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ระเบิดออกมาให้เราเห็น บางตัวเขาจะระเบิดแตกออกมาเลย ระเบิดตูด ระเบิดหัว ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนเนาะ
ส่วนวิธีเช็คถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ สามารถทำตามช่างได้เลยนะครับ นี่นะเปิดฝาตัวนี้นะ
อ่ะช่างบอกว่าเปิดฝาได้นะคะตัวสีดำก็เปิดได้เนาะ
หนึ่งตัวเปิดฝาอย่างนี้ได้นะครับ นี่นะ
เปิดแล้วดึงออกมาได้เลย
แต่ถ้าเป็นของใหม่เราอย่าไปเปิดเขานะ อย่าไปเปิดดูนะ ถ้าเป็นของใหม่นะครับ
สมมติว่าเราซื้อมาเราก็เปลี่ยนได้เลยไม่ต้องไปเปิด
ครับ ครับ เราสามารถถ้าเปลือกเขานะ เราสามารถบีบอย่างเงี้ยก็ก็เจอนะครับ เจอถ้าเจอช่องว่างนี้แสดงว่าเขามีการละลายของตัวเคลือบหล่อลื่นระบายความร้อนตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าบีบนะ เราจะเจอนะครับ เจอรอยบุ๋มลงไปนี่คือเขาละลายแล้วนะครับ นี่นะ
ก็คือให้เปลี่ยนใหม่เลย
อ่าเขาไม่มีความแน่นนะ เพราะว่าเขาละลายไปกองอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นเหมือนก้อนสบู่นะ ตัวนี้จะเป็นตัวเคลือบ แล้วก็รักษาอุณหภูมินะครับ
แต่เมื่อไหร่ที่เขาเสื่อมทุกอย่างจะละลายแล้วพอเราบีบนะคะ นี่คือเทคนิคที่ช่างทอง
อ่า
เอามาบอกเลยนะคะ ทุกคนคลิปนี้เป็นความลับสุดยอดแต่ว่าไม่ลับแล้วนะคะ
อ่าสามารถบีบดูได้ครับ
เพราะว่าช่างทองบอกทุกคนแล้วนะคะ บีบแล้วเราบีบแล้วเราจะรู้เลยมันจะมีรอยแยกออกมาตรงนี้เราก็งัดดูได้เลยก็จะเห็นแหละว่าระเบิดหรือว่าเหมือนตัวนี้ค่ะ นี่ให้เห็นจะๆเลยนะคะ ตัวนี้ยังวัดขึ้น ใช้ไม่ได้มันเสื่อมไปแล้วค่ะ โอเค คลิปนี้ให้ความรู้แบบจุใจเลยนะคะ ตรงปกเลยสำหรับใครที่ขอเรื่อง capacitor มาเมียช่างทำคลิปให้แล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี ที่สนใจ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ คลิปดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเมียช่างกับช่างทองด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ